Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on
ปาดหลายปานนี้เฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลยค่ะพี่น้องค่ะ เก็บใส่ถุงแล้วค่ะ ถมไว้ค่ะพี่น้อง เหง้ามันจะอยู่นี่แหละ เดี๋ยวปีหน้ามันก็เกิดมาใหม่เนาะ ถมมาแล้ว เรียบร้อย อ่อนๆเลยพี่น้อง เห็นบ่คะ กอแบบนี้แหละ นี่ ขุดหาเอาเนาะ โอ้ ลืมเอาไม้มานั่น มันมานำเนาะ มือบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ เห็นบ่คะ อ่อนๆเลย โอ้ย ทับนี่อีก นี่หน่อยอยู่พี่น้อง เพาะไอ้แปะ คะน้าทะเลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวสิโกยก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ค่ะ โกยขี้ดินออกก่อน โกยทรายออกก่อนค่ะ เป็นจั่งใดบัดทีนี้ งามบ่ พี่น้อง นี่ มันอยู่เลิกพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อ่อนๆเลยนี่ โอ้ย ดีใจหลาย ปีนี้ได้เก็บเนาะ เห็นแต่หมู่เขาเก็บกัน เอ้ย SL ดีใจมื้อนี้ SL life style Denmark ก็ได้เก็บผักคะน้าทะเลยอดอ่อนๆ อยู่ในใต้ทรายเด้อค่ะ อยู่ในขี้ดินค่ะ ขุดเอาค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว เพีย อ่อนๆ อยู่พี่ พี่น้องเอ้ย ว้าว ก่อนสิกลับไทยได้เก็บอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกค่ะ ตัด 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 ปาด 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 หลายโพด โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เห็นนำบ่ เนาะ เก็บไปฝากหมู่นำ อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยเนาะ สิเก็บไปหลายเติบอยู่ค่ะ เอา จัดการก่อน คุยกับพี่น้องอยู่ตั้งโดนพี่น้อง เบิ่ง ลืมกดกล้อง งามคักหลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปานถั่วงอก เนาะ คนก็สิว่าSL ย่างผ่านไปผ่านมาว่า เธอบ้าบ่น้อนี่เนาะ บ้าก็บ้าแล้ววะ บ้าแล้วพี่น้องเอ๋ย บ้างัดแล้ว บ้างัดใต้ขี้ดินแล้ว เอ้ย ใต้ทราย พุ้นน่ะ เพิ่นว่า ว้าย พี่น้องเอ้ย คะน้าทะเลอ่อนๆ อันฮากแก้ว ยอดแก้วมันอยู่ในทรายพี่น้อง โพดเบิ่ง อย่างงามเลย อวบอึม เอ้ย บ่แม่นอวบอึม <laughs> ยอดอ่อนมันเปาด มีดตัดไหมพี่น้อง ต้องไปล้างทรายออก สิออกเบิดบ่ล่ะนี่พี่น้อง ปาด นี่เลยนี่ นี่ กอน้อยๆ กอหนึ่ง แต่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง กอนี่เนาะ เอ๊ะ แต่ว่าสิใส่กระตานี่ โอ้ย มันสิ น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ก็ถมไว้เนาะ ฮากมันอยู่ใต้หั่นแหละพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิงัดก่อนนี่เนาะ คุยกันตั้งโดน ลืมกดกล้องพี่น้อง นี่ โกยออกแล้ว กอนี่พี่น้อง ประมาณนี้เด้อ งามบ่คะพี่น้อง เอา กอนี่บ่เก็บให้เบิ่งล่ะค่ะ สิเก็บล่ะ เห็นบ่ค่ะ เงา โอ้ เงา เอา นั่น เอาเงาบังไว้พี่น้อง นี่ หนึ่งกอ สองกอ สามกอ เก็บค่ะ โอ้ย ลืมดูเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะ แต่น่าล้างทรายออกยากแต่พี่น้อง บ่เคย เก็บต่อนี่อีกกอหนึ่งพี่น้องเห็นนำบ่ SL โกยังบ่ทันได้สุดเด้อค่ะ แต่ว่าเอา มันมีหินเนาะ หิน ย่านพี่น้องแงะแถว เอามีดเสียบลงไปก็ยังเสียบบ่ได้พี่น้อง มันคาหิน โอ้ย นี่ เห็นบ่ค่ะ นั่งพับเพียบเรียบเอา โอ้ย งาม ว้าย ว้ายพี่น้องเห็นน้ำบ่ นี่ อ่อนๆเลย เนาะ สุดยอดความงาม ยอดแก้ว ใบแก้วคะน้าทะเลเนาะปิดไว้ค่ะเงามันอยู่นี่แล้วมันก็เกิดมาใหม่ปีหน้าเนาะ ม่วนบ่พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวดีใจหลายได้เก็บเนาะ ยังมีอีก อยากนอนบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ยอดแก้วกับลายค่ะพี่น้องคะ นี่อีกนี่ เนาะ เงาแต่ว่านี่ใบมันเริ่มแก่แล้วเนาะ เห็นบ่เนี่ยโอ้บ่เห็นอันนี้เห็นบ่อันนี้เห็นเนาะเดี๋ยวสิอุ้ยมันมีหินนี่แหละพี่น้องเอ้ย โกยลงไปไปพ่ออยู่ใต้ดินอีกพี่น้องต้องระวัง นั่นเห็นบ่ ออกมาท่านขาดข้ามมันหลุดออกมาก้อยลอยแล้ว พี่น้องเอ้ย เป็นไง เอา มันมือ ผู้ใดก็จะว่าเอ็ดเอลเด้อเก็บลายมือนี่ FC จะจมเด้อ พอมันดีใจได้เก็บยอดอ่อนเนาะได้เก็บอัน ใบแก้วอ่อนๆนี่นะพี่น้อง แต่ว่าต้องระวังมือโกยโอ้ย เนี่ยเห็นบ่ ผู้ใดสิอดใจไว้ นี่ไหม สิเก็บไปฝากหมู่นำ แต่ใบมันสิแซ่บบ่แต่ว่าหูอันนี้มันน่าสิแซ่บเนาะน่าสิหวานเนาะพี่น้องขาวๆจั่วๆนี่ เนาะ เอาจังใดเดี๋ยวก็ใส่ แล้วก็ปิดปิดปิดถุงปิดหลุม อ๋อนี่แม่พี่น้องว่า อย่างงามเลย ก็ได้อีกละ ไปงัดพี่น้อง ว้าว ฮอดเหง้ามันตัวเนี่ย มาเจอขุมทรัพย์ อยู่แต่หม่องเดียวเลยล่ะ ขุมทรัพย์ อุดใบแก้วทะเล Denmark ใบแก้ว โอ้ คนว่ายน้ำพี่น้องเลย งัดทั้งงัดบันงัดเห็ดพี่น้อง พยายามเรียกเอาหมู่มันบ่ทันได้พ้นดินมานะพี่น้อง เห็นพ่ออัน ขาวๆ น้อยๆ กำลังโผล่ กำลังโผล่ อยู่เลิกพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่เว้าบ่จาละ มันตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นหลายจนปากบ่ออกพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงเนาะเก็บไปหลายๆนี่แหละเอ้า ก็บ่ได้เก็บอีกแล้วล่ะปีนี้ เพราะเดี๋ยวต้องกลับเมืองไทยละอาทิตย์หน้าเนาะ คลิปนี้อาจจะ ได้ปล่อย อาทิตย์สิกลับเมืองไทยเนาะค่ะแต่สิตัดต่อท่านบ่พี่น้องว่านะบ่มัน อ่อนๆอัวๆเลย เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นนำ SL บ่ นี่อ่อนๆอัวๆเลย สะท้อนแสง เยี่ยมันสุดยอดเลยเนาะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้องคะ อย่างงามเลย ถอนอาจสิดีก็เอามีดตัดพี่น้องเอามีดตัดแล้วมันทรายมันติดนำเนาะ คันถอนอาจสิติดหน่อยก่อนนี่เห็นบ่ เนาะ เฮ็ดแล้วก็สิเด็ดอัน ใบแก่ๆมันออกเนาะเพราะว่ามันอยากขมเด้อค่ะพี่น้องคันใบแก่มันเนาะ ถอนเอาบ่ต้อง โอ้ เห็นก้านคะน้ากอนี่สิอดใจไหวอีกบ่ล่ะพี่น้อง เห็นไหมว่าสิเซาเก็บว่าสิปิดคลิปเก็บผักคะน้าทะเลแล้วเด้นี่พี่น้อง ว้ายหักออกจักหน่อยก็เด้อก้านมันค่ะพี่น้องค่ะ ก้านคะน้าทะเล เอาไปผัดค่ะเห็นบ่ โอ้ยก้านก็อวบๆเลยค่ะ นี่ เนาะ เอาจักหน่อยก็เด้อจะว่ากันเด้อ เห็นน้ำมันพี่น้องแดดส่อง แดดส่องหน้ากล้องนะพี่น้อง คันตั้งเทิงทางเทิงมันก็เป็นเงาเนาะต้องตั้งใต้ เห็นบ่ค่ะอย่างงามเลย เอา นี่ก้านมันพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ นี่ โอ้ นี่ เอาเก็บพี่น้องแทนรอ ไปครึ่งชั่วโมงว่าซั่นว่า เก็บก่อนนี่แล้วก็เบิดเวลาพอดีละพี่น้องเอ้ยเนี่ย อยู่ไกลๆก็ก่อแก่กลิ่นหอมห่วยๆเลย เห็นบ่ค่ะ มันสุดยอด สวัสดีพี่น้อง SL ก็สิปิดคลิปเก็บผักคะน้าทะเลแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ผักคะน้าทะเลเฮ้อ เขาเอิ้นว่าขุดเอาฮากแก้ว ยอดแก้ว ยอดแก้วของผักคะน้าทะเลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ นี่ อันได้หลายแล้วค่ะ แบ่งอันใส่ถุงอันไปเก็บไว้อยู่ในรถก็มีเนาะ เอาไปฝากหมู่เนาะ อันนี้ก็สิเอาไปไว้เฮ็ดกินเจ้าของนำเนาะพี่น้อง ว่านำบ่ นี่ อ่อนๆ อุ้ย เมื่อยขุด <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อย ยอดอ่อนๆ อวบๆ รั่วๆเลยค่ะพี่น้องคะ เนาะ หลายอยู่ค่ะ ยังมีให้เก็บหลายอยู่เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวคิดว่ามันแก่เบิดแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้ละเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็สิกราบลา FC ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ บ๊ายบาย ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ SL ไลฟ์สไตล์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ นี่เห็นปะ ข้างหลังนี่ บักอย่างงามเลยนี่ เรียงแถวสังหลังเลยนี่ค่ะ คุณ เห็นแล้วสิอดใจหักโป๊ะโป๊ะได้บ่นี่พี่น้องคะ <laughs> ม่วนกุ๊บค่ะพี่น้องคะ หลายโพดเนาะ โอ้ย มันมีผักอย่างอื่น เอ๊ะ เอาสิไปหาเก็บผักอย่างอื่นนำพี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ว้า มันสามารถสิอดได้นี่ ก้านมันอ่อนๆเลย อ๋อ ตะกั่วสองกั่วเนาะ โอ้ย ยอดก็อ่อน ใบอ่อน เห็นก้านมันละอดบ่ได้พี่น้องนี่บักอย่างหลายเลยนี่ นี่งามๆอ่อนๆอัวๆเลย เดี๋ยวเอากล้องมาจับถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่มักก้านมัน หวานจุ๊บ ก็ไปเอาดอกมันออกค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ อ้วนอ้วนอ้วนเอ้ย ก้านมันค่ะ ก้านนี่ค่ะ ใหญ่กว่านี้เดียว อ่อนๆอยู่ดิ เห็นบ่คะ เห็นบ่ ว้าย สุดยอด เอาสักช็อตก่อนนะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะบ่พี่น้อง ว้าว สุดยอดเลย นี่เด้อค่ะ ล้างแล้ว อันนี้ใส่ใหญ่มาก เห็นบ่ อ๋อ ปั่นอันสายบัวเนาะค่ะพี่น้อง สายบัว คะน้าทะเลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฮะ อันนี้ก็กอใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ อ่อนๆเลยค่ะ แช่ไว้อยู่ในน้ำล้างบ่ทันแล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ฮอดบ้านแล้วค่ะ ยังอีก อันผักขมทะเลบ่ทันล้าง โอ้ย เมื่อยแล้วค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ